สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวน้อยเมืองยโสแฟนเพจพี่น้อง พาสาวมะปรางมาซื้อพิซซ่า พิซซ่าแบบเขาเจ้าเฮ็ดเอง ซื้อแป้งมาตามแมคโครตามหยังซี้เนาะ เพราะบ้านนอก บ้านนอกมันก็มีส่ำนี่อะจ้ะ ก็พานั่ง กินอะไรก็ไม่อร่อย กินอะไรก็ไม่อร่อย ต้องกินพิซซ่าว่าซั่นอะ ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะ มันเป็นตลาด ตลาดเล็กๆ ตลาดเล็กๆ น้อยๆ แม่ค้ากำลังมา เห็นบ่ แม่ค้ากำลังมาจ้ะ มันเป็นตลาดอันตำบล ตลาดตำบล แม่ค้าอิหยังก็สิมาวางขายแถวนี้ วางขายของ วางขายของ วาง ตอนยามมื้อแลง ยามมื้อแลงมันก็สิมีตลาดแลงครัว คล้ายๆ ตลาดอะไรนะ ที่มันเป็นตอนเย็นอะ ตลาดยามมื้อแลงนี่เห็นบ่ แม่ค้ากำลังมา แม่ค้ากำลังมา แม่ค้ากำลังทยอย ทยอย กำลังทยอยมา แต่ข่อยมาซื้อก่อน ได้ เดี๋ยวแม่ค้ามาก่อนลูกค่อย เออ พี่น้อง ฮ้อน บ่ปานได้หนาวหยังเลย ฮ้อนแฮง เป็นตลาดตำบล ตำบล ตำบล ตำบลที่อยู่บ้านนี่แหละ เออ แม่ค้ามาแล้ว
เอาสโมกกี้เบคอนแล้วก็
เอาน้ำ มีน้ำ มีน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำอะไรดีมะปราง แม่อยากกินน้ำ เอาน้ำกินแล้วชื่นใจ เอาน้ำนี้ดีกว่า เอาโค้ก <laughs> เอาโค้กแก้วหนึ่งให้
มีอยู่ 80 บาท
เออ เอา
เดี๋ยวค่อยสั่ง
เนี่ย พิซซ่าแฮม ตลาดนัดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง เห็นบ่ ก็มา ก็หยังก็ บ้าน ถ้าว่าบ้านนอกก็แม่น ถ้าว่าบ้านนอกก็แม่น ก็บ่แม่นถึงกับว่าในเมืองหลายเนาะ พู้นน่ะ อันนี้เดิ่นนี่เป็นเดิ่นตลาดนัดเพิ่นเลย ตอนเย็นถึงจะเยอะ คนก็เยอะนะจ๊ะ แม่ค้ากำลังทยอยมา ทยอยมา พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เขากำลังเฮ็ดให้อยู่ นี่สาว ผู้หญิงคนนี้เขาอยากกิน อยากกินอะไร คลิปนี้เอาปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีค่ะ